ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนจะจบสิ้นแบบถาวรแล้วใช่หรือไม่นะคะ เป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะคะ อาจจะมีความสงสัยว่า เอ๊ะนานแล้วนะที่ไม่ได้ติดต่อกันมา หรือไม่ก็คือแบบอาจจะมองว่า เขาไม่ง้อเลย หรืออาจจะไม่มีข่าวคราวอะไรเลย หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบแบบถาวร ไม่เหมือนที่ผ่านมาที่อาจจะแบบ โกรธกันหรือทะเลาะกันนิดเดียวก็กลับมาง้อกัน แต่นี่คือมันนานมาก บางคน 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน หรือบางคนเป็นปี ไม่มีข่าวคราวคนนี้เลย แต่ก็ยังรอคอยการติดต่อกลับของเขา ทีนี้มีคำถามในใจว่าในเมื่อมันนานขนาดนี้แล้ว เราคงจบสิ้นแบบถาวรแล้วใช่ไหมระหว่างเราสองคนนะคะ เช่นเดิมค่ะไพ่มีทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 สีเขียว 2 ส้ม 3 ม่วง 1 เขียว 2 ส้ม 3 ม่วงนะคะ เลือกไพ่กองที่เราแบบถูกใจเรามากที่สุด แล้วก็นึกถึงคนที่มีประเด็นความรักกับเรานะคะ อันนี้เป็น timeless นะ สามารถดูได้ทุกช่วงทุกเวลาที่คุณต้องการหาคำตอบนะคะ ไม่ได้ตรงกับใครนะ ตรงนี้แล้วก็ระยะเวลาอย่างที่บอกว่า ทุกครั้งที่เรามีปัญหาหรือมีข้อสงสัย ก็อาจจะดูในหัวข้อนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้น มันไม่ตรงกับเราแน่นอนนะคะ และก็ขอขอบคุณนะคะ น้องที่ทำ time stamp ให้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอาละคิดว่าทุกท่านน่าจะเลือกไพ่ กองที่ตัวเองถูกใจมากที่สุดแล้วล่ะนะคะ แล้วก็เรามาดูกันเนาะกองที่1เขียว2ส้ม3ม่วง แล้วก็ไพ่อยากแนะนำอะไรเรามั่ง มันจบจริงๆแล้วใช่ไหมจบแบบถาวรแล้วใช่ไหมเราจะไม่มีโอกาสได้คุยกันอีกแล้วหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะ ขอเปิดกองที่1ก่อนนะสีเขียวนะใครเลือกสีเขียวมาดูก่อนนะ ใครเลือก สีเขียวมาดูซิคนที่เลือกสีเขียวนะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนหน้านี้เป็นยังไง อย่าไปยึดติดนะมันไม่ตรงกับใครแน่นอนนะ เป็น timeless แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักที่รอคอยใครสักคนมาเคลียร์ปัญหาหรือเปล่าหรือรอคอยใครคนนั้นกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า เอาละความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนที่เลือกกองสีเขียวนะคะคุณรักกับคนทางไกลนะคะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ต่างอายุก็ได้ต่างศาสนาต่างการศึกษาต่างวัฒนธรรมนะคะอาจจะเป็นรักที่คุณแบบฝังใจนะคะเป็นรักที่คุณแบบคาดหวังนะในเรื่องของความรักว่าคนคนนี้แหละคุณอยากจะหยุดจากคนคนนี้นะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบถูกตาต้องใจเราก็ได้นะคะวันเวลาผ่านไปแค่ไหนก็ตามนะเขาและเธอคนนั้นยังอยู่ในความทรงจำของคุณตลอดเวลานะ นะคะคุณยังเฝ้ารอคอยตลอดเวลาว่าไม่ว่านานแค่ไหนนะคนคนนี้คุณก็ยังอยากให้เขากลับมาเหมือนเดิมในความสัมพันธ์นะคะคุณเจอปัญหาในเรื่องของรักซ้อนนะคะรักที่แบบว่าเป็นตัวเลือกหรือรักที่แบบว่า ใครสักคนหนึ่งน่ะมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์มันเป็นแบบไปไปกลับกลับสองเหรียญนะคะเขาก็พยายามรั้งทางโน้นไว้หรือคุณอาจจะพยายามรั้งทางนี้ไว้ก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีความรักที่แบบไปไปกลับกลับนะคะอาจจะเป็นการสลับกันเนาะความรักอาจจะเป็นแบบไวเวอร์ซ่าอย่างที่บอกหลายๆครั้งที่คุณมีปัญหาคุณก็จะอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็คือจะมีการแบบง้องอนกันแล้วก็ อาจจะมีการให้อภัยกันแบบเร็วอะนะคะแต่ครั้งนี้มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันนิ่งนะเนี่ยเขาไม่มี action ใดๆทั้งสิ้นเลยนะตรงนี้นะคะนิ่งเลยนะคะเนี่ยนิ่ง เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันต้องแบบก้าวกระโดดมาเนี่ย The Hangman คือคนห้อยหัวเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเลยคืออยู่นิ่งๆเลยนะคะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะมีภรรยามีสามีอยู่แล้วดูได้ทุกเพศนะคะเพศหญิงเพศชายเพศที่3น้องสามารถกำหนดเพศเอาเองได้เลยนะคะความสัมพันธ์บางคนนะมันอาจจะเป็นแบบ การเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่แบบว่าเรากำลังเหงาหรือเราไม่มีใครเพราะคนที่เข้ามา support จิตใจเราอ่ะมันเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นนิมิตหมายในหัวใจเราเราก็คือแบบอยากจะมอบความรักอะไรให้กับเขาคนเดียวนะคะทีนี้คนคนนี้อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะรู้แต่แรกว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะไม่โสดหรืออาจจะมีใครอยู่แต่คุณก็ยอมรับเงื่อนไขตรงนั้นมานะ การรอคอยของคุณนะมันนานแสนนานนะไม่ว่านานแค่ไหนคุณก็ยังรอเขาอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ยังรอเขาอยู่เนาะ เรามาดูสิคะว่าแล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้นะคะก่อนที่จะมาสรุปว่า คุณกับเขาจะได้จบกันจริงๆไหม ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ นานแล้วไม่ได้คุยกันเลยเขาคิดยังไงตอนนี้ ความรู้สึกเขาเป็นยังไง อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะ ความรู้สึกของเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าคุณเลยนะเขาก็เสียใจนะในสิ่งที่แบบว่ามันแตกหักมันพังนะคะแต่ตัวเขาก็เลือกไม่ได้เหมือนกันเขาต้องจำใจต้องตัดยังไงตัดปัญหาตัดคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณตัดเขาก็ได้นะเนี่ยต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแบบที่ยืนหนึ่งนะคะความรู้สึกของเขาอะถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักคุณนะแต่ความรู้สึกตรงนี้มันเสียไปแล้วอะคือมันไม่สามารถทำตามในสิ่งที่คุณคาดหวังได้เขาก็เสียใจเขาจำใจต้องตัดความสัมพันธ์ตรงนี้นะมาดูสิคะว่า และคุณกับเขาอ่ะจะตัดขาดกันจริงหรือเปล่านะคะ ที่เขาห่างหายไปเนี่ยนะคะเขาจะตัดขาดจากเราจริงไหมนะ เขาจะตัดขาดจากเราจริงหรือเปล่าอ้าวไพ่กระโดด ถ้าอ่านตามหน้าไพ่นะเขาพยายามแบบว่าจะไม่ติดต่อไม่สื่อสารคุณเลยบางคน3เดือน4เดือนขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมแต่เนี่ยเห็นไหมหมีอันนี้ก็ยังแบบหันหลังมามองอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความรู้สึกตรงนี้แต่คือเขาได้ move on ไปข้างหน้าแล้วไงอ่านตามไพ่เลยนะตรงนี้เขาไม่อยากให้คุณกับเขาได้เจ็บปวดอีกนะคะนี่เห็นไหมว่าต่างคนต่างเจ็บปวดในความรู้สึกตรงนี้ นะคะความสัมพันธ์มันยังอยากจะแบบไปไปกลับๆนะยังเหมือนว่าอยากย้อนกลับมานะคะแต่ถ้ามองตามหน้าไพ่เนี่ยโอกาสที่จะย้อนกลับมาอาจจะนานสักนิดหนึ่งหรือบางคนอาจจะมีการติดต่อกลับมานะแล้วก็หายไปอีกครั้งก็ได้นะตรงนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันยังตัดไม่ขาดแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาอาจจะห่างกันนานเลยแหละนะคะ ลองดูนะคะว่าภายในเดือน2เดือนนี้จะมีการติดต่อกลับมาของเขาไหมนะคะไพ่ Infinity มันไม่แบบเลิกลาน่ะมันไม่มีแบบว่าต้องยุติน่ะนะคะถึงพยายามอยากยุติถึงพยายามแบบไม่อยากสื่อสารถึงพยายามแบบว่าพยายามแบบ move on ไปข้างหน้า แต่ก็ยังพยายามติดตามซึ่งกันและกันอยู่เห็นไหมเนี่ยนะคะ Infinity ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะที่เรามาดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรมั่งนะคะ บางทีเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณมีใครก็ได้ไพ่อยากแนะนำอะไรมั่งนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่าพยายามทำตัวให้ balance หรือพยายามทำจิตใจให้ balance อย่าไปยึดติดหรือว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะปล่อยวางนะคะแล้วก็รับฟังความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ใช้สมองนะคะ มากกว่าใช้หัวใจนะคะเราทำอะไรต้องคิดตลอดเวลานะคะต้องรู้จักปลงนะคะแล้วว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีที่คุณผ่านมากับเขากับคุณเนี่ยพยายามเก็บสิ่งที่ดีเอาไว้แล้วก็พยายามแบบ คิดในเรื่องของทางที่ดีอย่าคิดลบนะทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลเขาแบบกำหนดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะไพ่อยากแนะนำให้คุณแบบรู้จักในเรื่องของการปล่อยวางรู้จักในเรื่องของการที่แบบรักตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะอย่างอื่นมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เอาละต่อมามาดูกองที่2ซิว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะคงจะจบกันจริงๆแล้วล่ะนะคะอาจจะไม่มีโอกาสได้คุยกันหรือเปล่านะคะ มาดูนะกองสีส้มนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรด้วยเนาะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณก่อนว่า ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง มันจะจบกันจริงๆไหมครั้งนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ มันเหมือนกับว่าคุณเจอปัญหารักซ้อนหรือเปล่าเขาหรือเธอคนนี้ นะคะอาจจะมีการคบซ้อนหรือเปล่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะเนี่ยเป็นได้ทั้งสองแบบนะคะเนี่ย แล้วก็เกิดในเรื่องของการแบบทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงการโต้เถียงกันนะคะใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องการเป็นใหญ่อีโก้สูงนะคะไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดนะคะ แล้วก็บางคนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินเข้ามานะเหมือนจะอาจจะทวงบุญคุณกันก็ได้ในเรื่องการช่วยเหลือนะคะ ต่างคนต่างแบบหยิ่งเย่อหยิ่ง The Fool คือการรักอิสระไม่อยากให้ใครมาออกคำสั่งบังคับนะคะณตอนนี้ความรักของคุณนะที่ผ่านมามันเหมือนแบบไม่มีชีวิตชีวา The Hermit คือนิ่งเงียบมากนะคะเหมือนกับ มีเขาก็เหมือนไม่มีเขาอะในความรักความสัมพันธ์เนาะที่เรามาดูสิคะว่าแล้วเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขาแบบห่างหายเราไปนานเลยแล้วไม่ได้คุยกันเลยคุณอาจจะคิดว่า มันอาจจะจบกันแล้วจริงๆอย่างเงี้ยเรามาดูสิคะ เขาคิดยังไงกับคุณ บอกตรงๆเลยตรงนี้นะเขาคิดถึงคุณนะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะเนี่ย5เหรียญเขาคิดถึงคุณคิดถึงวันวานเก่าๆนะ ความรู้สึกยังเหมือนเดิมนะ King of Cup เนี่ยยังเหมือนเดิมนะคะ วันแรกๆยังไงก็ยังเหมือนเดิมเหมือนปัจจุบันนี้แหละแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาไม่ยอมลงรอยกัน Queen of Wands เห็นไหมต่างคนต่างแบบยึดมั่นถือมั่นนะคะเพราะฉะนั้นคิดถึงคุณ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะวันๆยังหวานอยู่นะตรงนี้ มาดูสิคะว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง จะได้คุยกันต่อไหม หรือจะตัดขาดกันไปจริงๆแบบถาวรเลย ตัดขาดกันไหม เงียบไปหลายเดือนขนาดนี้บางคนนะคะ ไพ่ใบแรกนะ10ดาบเครียดมากเลยนะเนี่ยต่างคนต่างเครียดนะ ตอนนี้คือคุณอาจจะตัดขาดกันโดยที่ว่าไม่ได้สื่อสารไม่ได้ติดต่อกันแต่ต่างคนต่างกอดความรู้สึกไว้อยู่แล้วก็ยังหึงยังห่วงกันอยู่นะสี่เหรียญก็คือว่าไม่ยอมปล่อยอะนะคะเนี่ย ยังคิดถึงยังระลึกถึงกันอยู่นะคะ Justice ไพ่ของการตัดสินใจ นะคะอาจจะมีการตัดสินใจแบบห่างกันสักระยะหนึ่งนะคะไปทบทวนว่าเราควรจะไปในทางไหนควรจะไปต่อกันไหมหรือควรยุตินะคะมันยังไม่หยุดนิ่งนะตรงนี้ยังมีนะอาจจะมีการติดต่อเข้ามาก็ได้นะตรงนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วนานไหมระยะเวลาตอบไม่ได้แต่บอกเลยว่า บางทีเนี่ยคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้โดยที่แบบอยู่ดีๆเขาก็ส่งข้อความส่ง message มาให้ว่า เป็นยังไงมั่งถามข่าวสารทุกข์สุขดิบหมายความว่าหยั่งเชิงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันอีกนะมองแล้วนะคะ มันเป็นแค่ในเรื่องของการที่แบบ ต้องการเวลาต้องการแบบหาความจริงว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ มาดูสิคะว่าแล้วไพ่อยากแนะนำอะไรคุณมั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ ไพ่อยากแนะนำว่าอะไรก็ตามนะที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆคุณลองเปิดใจดูซิอาจจะไม่ยึดติดกับเขาก็ได้อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุณลองเปิดใจดูซิแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ พยายามนึกถึงในสิ่งที่แบบเราต้องการอย่าไปนึกถึงว่าเราต้องการเอาชนะนึกถึงว่าหัวใจของเราต้องการเขาไหมนะคะ ใช้สตินะคะใช้ปัญญาในการวิเคราะห์ปัญหาทุกอย่างสรุปก็คือไพ่อยากแนะนำให้คุณในเรื่องของการใช้สตินะคะแล้วก็ความคิดว่าตัวของเราเอง เรามองแล้วว่า เราคิดแบบนี้มันถูกไหมนะ ไปแบบนี้มันถูกต้องไหมอย่างเงี้ยนะคะพยายามแบบใช้ในเรื่องของสติปัญญานะคะความรู้สึกที่เรามีต่อเขาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้แบบ balance กัน ต่อมามาดูกองที่3ค่ะ กองที่3มาดูสิคะว่าคุณกับเขาน่าจะจบกันแบบถาวรไหมนะคะ ดูความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณห่างกันมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะเนี่ยนะคะทั้ง Tower ทั้ง The Moon ขึ้นแบบเป็นความรู้สึกที่แบบเสียใจมากเลยนะเขาเป็นคนที่แบบลังเลอะนะคะเขาไม่เลือกอะไรเลยมีคนคบมากกว่า2คนน่ะนะคะเนี่ยมันไม่ balance เลยนะคะใครคนใดคนหนึ่งกลับไปกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เนี่ยพอหายเงียบไปก็ทักมาพอหายเงียบไปก็ทักมานะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจเป็นคนที่แบบว่า เจ้าเสน่ห์ใครๆก็อยากคุยใครๆก็อยากรู้จักนะคะคุณทุ่มเทในเรื่องของความรักครั้งนี้มาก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 เลยบอกเลยนะว่าแบบสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็ช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเนี่ยคุณก็วิ่งเต้นช่วยเขาบางครั้งนะคะมันก็เลยเป็นอะไรมากมากมากเพราะว่ามันมาคู่กับ Tower ถึงบอกว่ามากมากมากคือ Tower นี่ก็คือเหมือนว่ามันพังไปแล้วอะนะคะ ใจที่คุณมีให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทเขา มันพังไปหมดเลยในวันเดียวกันแค่คำพูดคำพูดเดียวนะคะไม่รู้คำพูดอะไรลองไปคิดดูนะคะ ทำให้แบบว่าความรู้สึกตรงนี้มัน fail มากเลยแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะ เขาหรือเธอคนนั้นมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะที่ไม่อาจเปิดเผยนะเนี่ยนะคะ Knight of Cup หมายความว่าตัวของเขาเองอ่ะก็ต้องการความรักที่สมบูรณ์แหละแต่ไม่กล้าที่จะเปิดใจไม่กล้าที่จะเลือกเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ลังเลทำให้คนที่เข้ามาในชีวิตน่ะ มันเหมือนกับ พอจะจริงจังก็แบบมีอันที่แบบว่าต้องแยกย้ายกันไปเหมือนสถานการณ์ของคุณเนี่ยคุณก็มั่นใจว่าเขานี่แหละน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วก็เป็นคนที่เราอยากจะสานสัมพันธ์ต่อโดยที่แบบว่าอาจจะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่มันได้พังลงเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ พูดจาหรืออาจจะใช้คำพูดที่แบบไม่เหมาะสมทำให้ความรู้สึกตัวนี้มันเฟลคุณกับเขาเลยห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้วบางคนนานเหลือเกินนะตรงนี้นะแต่ก็ยังรอคอยกันอยู่ ความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ บอกไว้เลยว่าตัวของเขาเองก็เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ อีโก้สูงเหมือนกันนะ เขารู้สึกว่าตัวของคุณเองอาจจะดูถูกเขาหรือเปล่าในเรื่องของคำพูดหรืออาจจะพูดจาทำให้เขารู้สึกไม่ดีก็ได้นะคะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมณตอนนี้บอกไว้เลยว่า ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตที่แบบแตกต่างกันไปเขามุ่งในเรื่องของการงานตอนนี้ไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงเราไม่มีเวลาที่จะแบบว่า มารื้อฟื้นในเรื่องของอดีตใดๆทั้งสิ้นเพราะตอนนี้เขามุ่งในเรื่องของการงานมุ่งในเรื่องของตำแหน่งเขาอาจจะมีเรื่องของตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกราชการก็ได้นะที่คุณสื่อสัมพันธ์เนี่ยนะคะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดจาอะไรคนคนนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราตอนน้อยใจบอกเลยเป็นไพ่ที่เกิดมาในเรื่องของการน้อยใจนะคะการไม่ได้รับความยุติธรรมการน้อยใจนะคะ และคุณกับเขาจะตัดกันแบบขาดเลยไหมมาดูกัน จะตัดขาดแบบถาวรเลยไหม บอกเลยว่า ความสัมพันธ์มันมีเรื่องบุคคลที่3เข้ามาแทรกเนาะถ้าถามว่าจะตัดขาดแบบถาวรไหม ตรงนี้นะคะตัวของเขาเองอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะแต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักซ้อนน่ะเห็นไหมว่าเหรียญมันมี2เหรียญแล้วคุณก็พยายามจะเอาเหรียญตรงนี้ไปแปะเขานะเพื่อจะทำให้แบบความรักเรา 2-3 คนอย่างเงี้ยมันดำเนินไปได้ ถามว่า จะตัดขาดกันไหมณตอนนี้คือยังไม่ตัดขาดนะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครแต่อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่น้อยใจและอาจจะแบบว่าห่างหายเราไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะติดต่อกลับมาถามว่านานไหมมันเป็น time rate เนาะแล้วก็ระยะเวลาเราไม่ได้กำหนดนะคะถ้าคนคนนี้ที่ห่างหายคุณไป5เดือน6เดือนขึ้นไปแล้วแบบ คือไม่ติดต่อเลยให้คุณ move on ได้เลยนะตรงนี้มองตามไพ่นะ ไพ่อยากแนะนำอะไรถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่ใบแรกบอกว่าให้คุณเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณเชื่อในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองนะว่าเราต้องการอะไรแสดงมันออกมาให้เต็มที่นะคะแล้วก็พยายามบอกในเรื่องของปัญหาสิ่งที่คุณต้องการนะคะแล้วก็อาจจะรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายก็ได้นะ ถ้าเขาแบบพูดมาแบบนี้เราก็ควรจะฟังเขามั่งนะคะไม่ใช่ว่าเราอาจจะแบบว่าถูกต้องเสมอโน่นนี่นั่นเขาก็เหมือนกันอาจจะเป็นการสลับกันก็ได้ อาจจะเขาคิดว่าเขาถูกเสมอก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะไพ่อยากแนะนำในเรื่องของความคิดการใช้ในเรื่องของคำพูดนะคะให้มีเหตุและมีผลอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกว่าโอกาสที่จะได้กลับมาขึ้นอยู่กับตัวคุณทั้งสองคนแค่นั้นนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยกันแต่ว่า มันอาจจะรอทิ้งช่วงระยะเวลาในการแบบที่จะสื่อสารกันยังตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ตัดแบบถาวรนะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นดวงของคนที่ เปิดไพ่วันนี้นะคะอาจจะไม่ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยนะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะคุณกับเขาอ่ะ จะได้ตัดขาดกันถาวรไหมไพ่ก็ออกมาตามคำที่เราแบบเลือกไพ่นะตรงนี้นะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตรงกับใครยังไงก็อย่าไปยึดติดอย่าไปใส่ใจทั้งสิ้นนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะติดตามจะได้ไม่พลาดในทุกคลิปนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ